ที่วันนี้สนใจว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มมาทำ Instagram แพลตฟอร์มในออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มแรกนะคะ แรกเลยนะคะทุกคนใน Instagram เนี่ยไม่ใช่มีแค่เด็กนะคะ หรือ Gen Z ที่เล่น Instagram นะคะ ตอนนี้นะคะคนที่อยู่ในกลุ่ม Gen X หรือ Gen Y นะคะที่มีกำลังซื้อนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นดาราเซเลบเนี่ยเขาจะมาซื้อของใน Instagram เป็นหลักนะคะ ซึ่งส่วนตัวโค้ชแอร์เนี่ยเจอกับตัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องมือนะคะใน Instagram เนี่ยคือโค้ชเนี่ยปังนะคะจากการที่ทำ Instagram แล้วก็มีคนดังๆเนี่ยมาเรียนจากการที่โค้ชทำ Instagram นะคะ ถึงลูกศิษย์โค้ชด้วยนะคะ คือลูกศิษย์โค้ชเนี่ยที่หลายคนที่มาเรียนprivate coaching กับโค้ชเนี่ยก็ได้ฐานตลาดบนนะคะบน Instagram นะคะ ถ้าใครวันนี้ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยวันนี้จะมาขายของใน Instagram มาทำธุรกิจบน Instagram เนี่ยวันนี้ทำได้ไหมส่วนตัวโค้ชบอกว่าได้เลยนะคะ แล้วคุณจะได้ตลาดบนนะคะ ข้อ2นะคะก็คือวันนี้นะขายของใน Instagram หรือทำธุรกิจบน Instagram ไม่ใช่มีแค่ขายเสื้อผ้า ขายสกินแคร์ขายอาหารเสริมอย่างเดียวนะคะ นักเรียนโค้ชที่ทำธุรกิจระดับพันล้านนะคะ ก็มาเรียนกับโค้ชนะคะ แล้วก็มาเรียนปั้น Instagram นะคะ ก็ได้รับผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักนะคะ คือแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยคือคนที่ทำธุรกิจออฟไลน์ แล้วก็มาเริ่มทำแพลตฟอร์ม Instagram เป็นแพลตฟอร์มแรกนะคะ เขาก็ปังเลยนะคะ ลูกศิษย์โค้ชหลายๆคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นคุณหมอนะคะ ก็เริ่มมาทำ ธุรกิจบน Instagram นะคะ ส่วนอันที่3นะคะ คือถ้าวันนี้อยากจะมาสร้างตัวตนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโค้ชครูโค้ชพูดเลยนะ โค้ชครูหรือที่ปรึกษาคนที่ทำใน Instagram ตอนนี้ ถ้าเทียบในแพลตฟอร์มอื่นใน Facebook ยังมีคนทำน้อยอยู่เนี่ยโค้ชอ่ะไม่ได้กลัวคนที่จะมาทำแข่งเลยนะ โค้ชยังเชียร์เลยนะว่าถ้าใครวันนี้เป็นสายโค้ชครูหรือว่าเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาการทำ Instagram เนี่ยมันจะช่วยยกระดับแบรนด์ของคุณทำให้แบรนด์ของคุณดูน่าเชื่อถือขึ้นนะคะ อันนี้ส่วนตัวโค้ชทำแล้วมันปังมากๆนะคะ ข้อ4นะคะก็คือลูกค้าใน Instagram ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคนที่ loyalty ค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนตัวโค้ชเนี่ยสอน Instagram มาทั้งหมด 5 ปีนะคะ ปีนี้เข้าปีที่ 5 นะ โค้ชรู้เลยว่าโค้ชเนี่ยได้ไป coaching นักเรียนหลายๆคน ลูกค้าใน Instagram เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ชอบบอกต่อเป็นหลักนะคะ คือแบบว่าของดีนะคะ ราคาโอเค ราคาคุณภาพโอเคอย่างเงี้ย คือเขาจะเป็นคนที่บอกต่อแล้วก็ซื้อซ้ำได้ง่าย ดังนั้นนะถ้าใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือคนที่อยากมาทำธุรกิจบน Instagram นะ โค้ชจะเชียร์ให้ มาสร้างแบรนด์นะคะใน Instagram นะคะเนี่ยเป็นเครื่องมือสร้างแบรนด์ราคาถูกนะทุกคน คือถ้าคุณเนี่ยมี sense ในการทำ mood and tone คุณถ่ายรูปสวย คุณทำคลิปสวยนะคะ เท่านี้ก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่ม value branding ของสินค้าของคุณ หรือว่ามาสร้างตัวตนนะคะ ได้เร็วมากๆ คือส่วนตัวโค้ชเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจจริงๆ ถ้าคุณเข้าใจใน Instagram จริงๆเนี่ยมันไม่ยากนะคะทุกคนนะ หรือเวลาที่เราทำคอนเทนต์ไปเนี่ย เขาจะดูหน้า Instagram เป็นหลัก อันนี้มันเป็นจุดขายเลยนะคะ หลายคนไม่รู้นะคะ การยิงโฆษณาใน Instagram เนี่ย ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย ในงบประมาณที่เท่ากันเนี่ย คือ Instagram จะได้ผลลัพธ์ค่อนข้างมาก วันนี้โค้ชแอ้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เคสของลูกศิษย์โค้ชนะ ก็คือเคยยิงในแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาลองยิงใน Instagram ด้วยงบที่เท่ากันนะทุกคนนะ แต่ใน Instagram เนี่ยคุณต้องทำตาม checklist ที่โค้ชบอกให้นะคะอันนี้ต้องทำตาม checklist ที่โค้ชบอกให้ก่อนนะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย ก่อนที่คุณอยากจะยิง ad น้อยและได้ผลมากเนี่ยใน Instagram เนี่ยคุณต้องรู้เลยข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ branding คุณต้องชัด หน้า IG คุณต้องชัดนะคะ คุณต้องเล่าเรื่องผ่านหน้า IG ของคุณนะทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แบรนด์นี้น่าสนใจ เพราะอะไรโค้ชต้องบอกก่อนว่า Instagram เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนนะคะ ซื้อของนะ ซื้อของจากการที่เขาชอบแบรนด์นั้น แล้วเวลาที่เรายิง ad ยิงโฆษณาไปสุดท้ายนะคะ คนก็จะเข้ามาดูโปรไฟล์นะคะ เวลาที่เรายิง ad ที่งบประมาณที่ถูกกว่า แต่เราจะต้องเอาเงินที่ถูกกว่านั้นมาลงทุนในหน้าร้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ว่า เฮ้ยทำไมช่วงนี้ปี 2025 มาขายของนะทำเหมือนเดิมนะ ถ่ายรูปเหมือนเดิมนะทำคอนเทนต์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ยิง ad เหมือนเดิมแต่ทำไมไม่ปัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนเรื่องหน้าฟีด Instagram นะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องนะ เพราะว่าอะไรลูกค้าเวลาที่เรายิง ad ไปโดยเฉพาะนะคะใน Instagram เนี่ยโค้ชต้องบอกเลยว่าจริงๆใน Instagram เนี่ยมีคนอยู่แค่ 16 ล้านคนนะคะ แต่ถ้าเทียบกับ Facebook เนี่ยคุณจะต้องไปแข่งขันกับอีก 77 ล้านคนนะ 77 ล้าน Account นะ ดังนั้นสังเกต ว่าทำไมค่า ad ใน Facebook แพง แล้วอีก pain point หนึ่งนะคะใน Facebook เนี่ยตอนนี้ Facebook นำเงินส่วนหนึ่งที่เราจ่ายค่า ad นะ ที่เราจ่ายค่า ad นั้นไปจ้างครีเอเตอร์สังเกตไหมทำไมบางคนทำคลิป Facebook ทำคลิปใน Instagram แล้วเขาได้เงินจากการที่เขาทำคลิปจากการที่ทำคอนเทนต์เพราะว่านะคะ Facebook เขานำเงินส่วนหนึ่งที่เราจ่ายค่า ad เนี่ยเอามาจ่ายให้กับครีเอเตอร์นะคะทำให้ค่า ad เราแพง ใน Instagram ตอนนี้ยังไม่ได้ทำโค้ชไม่ได้บอกว่า Instagram ดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าถามทำใน Facebook อยู่แล้วก็โอเคแต่ถ้าอยากจะเพิ่มใน Instagram โค้ชก็แนะนำนะคะ ถัดมานะคะ Instagram เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่า AI ใน Instagram เนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำนะคะทุกคนนะคือเวลาที่ใครที่มาเริ่มทำ Instagram เนี่ยโค้ชจะบอกว่าให้ทำคอนเทนต์ก่อนเพราะอะไรการที่เราทำคอนเทนต์นะอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ AI คุณจะเป็น AI เป็นลูกรักของ AI จะทำให้ AI รู้ว่า Account นี้ IG นี้ทำอะไรแต่ถ้าสมมติวันนี้คุณขายของแล้วคุณโพสต์ขายของอย่างเดียวเนี่ยที่เราโดนปิดกั้นที่หลายคนโดนปิดกั้นไปเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณเรื่องนี้นะคะทุกคนนะก็คือไม่ได้ทำคอนเทนต์ก่อนวันนี้ใครที่มาเรียนยิงแอดกับโค้ชหรือมาเรียน private กับโค้ชโค้ชเลยบอกว่า โค้ชเนี่ยแต่ก่อนนะสมัยก่อนนะโค้ชต้องบอกเลยว่าโค้ชแค่สอนยิงแอดเนี่ยแค่วันเดียวก็จบแล้วนะแต่ตอนนี้โค้ชต้องแบ่งเป็น2วันคือวันที่1พูดเรื่อง branding วางแผนคอนเทนต์วางแผน branding ชัด วันที่2ค่อยเรียนเรื่องยิงแอดเรื่องปิดการขายคือมันต้องเรียน2วัน double เลยทำไมค่าเรียน private ของโค้ชแพงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มันต้องใช้กลยุทธ์ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ต้องทำให้มัน success คือถ้ามันทำ success คือโค้ชอะถ้าสอนยิงแอดอย่างเดียวโค้ชสอนวันเดียวก็จบแต่ถ้ามาเรียนแบบทำ private coaching สร้างแบรนด์เนี่ยคือ2วัน ต้องเรียน2วันเพราะว่าวันแรกแค่เรียนเรื่อง branding คุณก็มึนปวดหัวไปแล้วเพราะว่ามันจะต้องมาวางแผนเรื่องการทำคอนเทนต์เรื่องการวาง mood and tone เรื่องการทำคลิปเรื่องถ่ายคลิปนะคะอันนี้คือโค้ชบอกเลยว่ามันทำเยอะขึ้นจริงๆนะถ้าเทียบกับในปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะดังนั้นถ้าใครอยากจะเริ่มทำ Instagram นะคุณต้องรู้เรื่องนี้นะคะทุกคนนะ ถัดมาข้อสุดท้ายนะคะคือถ้าเราอยากจะขายของใน Instagram อยากจะทำธุรกิจ Instagram นะคะคุณต้องรู้เรื่องนี้ก็คืออันดับแรกนะคะก็คือหน้าโปรไฟล์ของคุณคุณจะต้องมี bio ที่ชัดเจนนะคะอันดับแรกคือ keyword คุณต้องรู้ว่า keyword ที่คนค้นหาของคุณเนี่ย เขาคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาต้องการรู้อะไรโค้ชจะบอก trick เล็กๆนะคะก็คือให้เรามาที่ตรงหน้าตรงคำค้นหานะแล้วเราก็ไป search keyword ว่า แบรนด์ที่เป็นแบรนด์คู่แข่งเราแบรนด์ที่ใกล้เคียงของเราเขาใช้ keyword อะไรให้เราลอง search หาดูนะคะแล้วก็เราก็เอามาใส่ก็คือหลักๆแหละให้เอา keyword นำหน้าลงท้ายด้วยชื่อแบรนด์ของเราหรือชื่อเราก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ bio อันถัดมานะคะบรรทัดแรกนะคะทุกคนนะข้างบนเป็นชื่อเรียกนะคะอันที่2เนี่ยเป็น keyword นะก็คือ ถ้าสมมติเนี่ยบรรทัดแรกนะให้เราแบบใส่ว่าเฮ้ยเราช่วยใคร สมมติเราขายเสื้อผ้าคนสาวอวบนะ อันนี้ใส่แล้วดูผอม 5 โลอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาบรรทัดที่2นะคะก็คือเราทำ social proof นะคือเราตั้ง bio เป็น social proof นะคะว่าตอนนี้มีนักเรียนกี่คนหรือว่าลูกค้ากี่คนขายมาแล้วกี่ชิ้น social proof ตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรทัดที่3เนี่ยติดต่อยังไงนะคะ พยายามให้ใส่ลิงก์ Line OA นะคะทุกคนนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยลูกค้าใน Instagram ส่วนมากจะทักมา DM ทักถามแต่ปิดการขายยาก แต่ถ้าสมมติเขาทัก Line OA มาโอกาสปิดการขายคุณจะค่อนข้างสูงเลยนะคะ ดังนั้นโค้ชเลยอยากจะเชียร์ทุกคนนะ ให้ทำ Line OA ควบคู่กับ Instagram เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยทัก DM มาเราไม่สามารถที่จะ retarget เขาได้ แต่ถ้าเราทำ Line OA เราสามารถ retarget คนที่บล็อกเราได้นะคะ อันนี้โค้ชบอกเลยว่ามันต้องทำควบคู่กันนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการที่มันใช้ได้ผล ดังนั้นทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า ถ้าวันนี้นะคะขายของใน Instagram ถ้าวันนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าวันนี้อยากจะมาทำธุรกิจออนไลน์ แล้วอยากจะสร้างแบรนด์ไปด้วย โค้ชอยากจะเชียร์ให้ทุกคนทำ Instagram เพิ่มอีกหนึ่งแพลตฟอร์ม แรกๆมันอาจจะยาก มันอาจจะต้องมารู้เรื่องการปรับ mood การวาง mood การทำคอนเทนต์ให้สวย แต่ข้อดีถ้าสมมติเราลงใน Instagram เราใส่ใจในการทำ Instagram นะคะ คุณจะได้ลูกค้าตลาดบน แล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักซื้อง่ายด้วยนะคะ ทุกคนนะ คือส่วนน้อยมากๆเลยนะ ลูกค้าใน Instagram เนี่ยที่จะขอเก็บปลายทางนะ อันนี้โค้ชจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คือจากประสบการณ์ที่โค้ชสอนมา คือส่วนมากจะโอนเลยนะคะ หรือว่าซื้อแล้วโอนเลยไม่ค่อยมีขอเก็บปลายทาง หรือว่าลูกค้า cancel เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าอะไร คนใน Instagram จะซื้อของจากแบรนด์ที่เขาชอบนะคะ วันนี้หน้าที่ของคุณก็คือทำให้คนเห็นให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ แล้วก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ รวมถึงทำคอนเทนต์ที่เป็น reel ด้วยนะคะ คือ reel เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทำให้คุณเกิดผู้ติดตามนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลงเรียนกับโค้ชแอ้นะคะ สามารถทัก LINE OA นะคะ ตามลิงก์ bio นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ